คือมองเห็นหรอมักเนี่ย
โอ้ โบยังใหญ่ครับ ใหญ่กว่าของไอ้หลง ถึงว่าได้ยินเสียงดังแรง
ก็เห็นไหมบอกไอ้
โอ้ ยกเครื่องขึ้นแล้วนะฮะ
ไอ้หนึ่งมันรื้อเครื่องเดี๋ยวผมจะไป ผมจะไปทำรถผมหน่อย รถผสมเบียร์
จอดกี่วันวะนี่
ความเป็นเนาะ ฮะ
แต่ไม่มีกรวยครับ เขาไม่ได้ตีกรวยนั่นนี่ ไม่มีกรวยแต่โบใหญ่
เอ้า
ใหญ่กว่า
บางทีมันก็ว่า
ของหลงครับ โอ้ มองไปป้าเอ๋เห็นอะไร อู้ นก นกเขาชวา ลูกนกเขาชวาครับ โอ้ มาทำรัง แม่มันไม่รู้ไปไหนครับ